เรามาชมบรรยากาศที่ร้านใบบัวตั้งอยู่ที่สามแยกจระเข้กับนี่ค่ะ ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเก่าเล่าใหม่ค่ะ วันนี้คุณครูจะพาเพื่อนๆมาร่วมสัมผัสบรรยากาศอีกแห่งหนึ่งนะคะ ที่นี่ค่ะ ครัวใบบัว อยู่แยกจระเข้อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ วันนี้คุณครูก็จะมาทานอาหารกับหลานๆอีกเช่นเคยนะคะ พรุ่งนี้เธอก็จะกลับ Switzerland แล้วค่ะ วันนี้เราก็ถือโอกาสมาทานอาหารกันเป็นครอบครัวค่ะ ก็ตรงนี้ครัวใบบัว มีเป็นศูนย์อาหาร มีเป็นร้านกาแฟมากมาย เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกับคุณครูนะคะ กับทานอาหารรสชาติอร่อยๆที่ครัวใบบัวค่ะ ไปเลยค่ะ ไหนตำถาดลูก นี่ อาหารของเขา อันนี้อะไรเนี่ยหนู ต้มยำ
Start already to eat, eh?
ค่ะ
Starting. อร่อยมาก
อร่อยมาก ค่ะ ตอนนี้เราก็รับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูก็จะ ตามพนักงานน้องที่น่ารัก เขาจะชวนคุณครูไปสัมผัสบรรยากาศอีกจุดหนึ่งนะคะ ก็คือบริเวณวัดคาเฟ่ค่ะ ตามไปเลยนะคะ เหรอคะ บรรยากาศ ไม่ต้องถอดรองเท้าใช่ไหมคะ ขออนุญาต โอเคค่ะ ขออนุญาตนะคะ
ตามสบายเลยค่ะ
ค่ะ
ที่ร้านเราชอบให้ลูกค้าแบบมาถ่ายรูปเลยค่ะ
โอเคค่ะอันนี้เป็นวัดคาเฟ่ มีแฟรนไชส์หลายร้านไหมคะ เคย
แฟรนไชส์ตอนนี้มีเป็นพันทั่วเกือบทั่ว
เพราะว่า
ทั่วประเทศเลยอะค่ะ
เหรอคะ ของวัดเนี่ยนะ อันนี้หนูก็เป็นแฟรนไชส์ด้วยใช่ไหม ให้ดูนะคะ ต้นกลางใหญ่มากเลยนะคะ อายุ100 ปีค่ะ อยู่บริเวณแห่งนี้เห็นไหมคะ และเดี๋ยวดูในบริเวณของโซนตรงนี้นะคะ เนี่ย ข้างหลังคุณครู ก็น่านั่งนะคะ ขึ้นข้างบนก็สามารถไป ดื่มเครื่องดื่มอร่อยอร่อยในวัดคาเฟ่ นะคะเดี๋ยวคุณครูจะพาขึ้นไปด้านบนนะคะ ว่าข้างบนนั้นมีอะไรที่น่าขึ้นไปสัมผัสนะคะ นี่เดี๋ยวขึ้นไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ นี่ ไปเลย
Want to go upstairs? Okay.
<laughs> ไปเลยขึ้นไปดูข้างบนกันนะคะ บรรยากาศด้านบนเป็นอย่างไร นี่ค่ะ โอ้โห อันนี้นะคะเราสามารถมานั่งทานกาแฟด้านบนได้นะคะ แล้วเราก็สามารถชมบรรยากาศสวยๆนะคะ
Das ist ein Baum. Danke.
ค่ะ
Captain America.
สวยมากเลยของเป็นไงบ้าง สนุกไหมคะ
สนุก
สนุกมาก อร่อยไหมคะ
โอ้อร่อยมากๆ lecker lecker.
อร่อยมากๆ <laughs> น่ารัก น่ารัก เรามาชมบรรยากาศที่ร้านใบบัวตั้งอยู่ที่สามแยกจระเข้กับนี่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะ คุณครูก็จะขอปิดคลิปในการพาเพื่อนๆมาร่วมสัมผัสบรรยากาศอีกแห่งหนึ่งนะคะ ที่ร้านใบบัวนะคะ กับบริเวณแห่งนี้ก็คือนี่ค่ะ ต้นกลางร้อยปี เป็นบรรยากาศที่สวยงาม ครบวงจรมากเลยค่ะ ค่ะคุณครูก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกดติดตามกดถูกใจคุณครูด้วย เราจะได้เจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดี
อ๋อ
ใช่มีเม็ดเหมือน
นี่ไง
เนี่ย ลูกของแคคตัสนะเนี่ย เพิ่งจะเคยเห็นนะ
มันออกดอกมันออกบาน
สวยมากเลยนี่ เรามาไม่ทันดอกแต่เราก็ได้ทันลูกของมัน สวยมาก ดูสิ ดูสิ